ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
หมอการเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสบายแล้วรู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้วครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงใช่ไหมครับ
นักมวยซ้อมมาดีไม่งั้นหลับไปแล้ว รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว
ธีรศักดิ์บุปผาชาติของเราบอกว่าซ้อมมาดีไม่น่าเป็นห่วงนะ
ก็เบื้องต้นหมอเจศักดิ์บุปผาชาติบอกว่าฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว
นะครับ
ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ
เยี่ยมเลย
น้องเป็นไงบ้างครับรู้ตัวยังมือหายมือยัง
รู้ตัวแล้ว
รู้ไหมว่าพลาดโดนอะไรเมื่อกี้
การตกนิดเดียว
ตกนิดเดียวนะน้องนะ
โดนหัวก้านคอนะรู้ตัวจังหวะนั้น
ผมแบบเดียวครับ
เตะแม่นมากเลยนะครับ
เตะเทียหนึ่งแล้วเทียสอง
เกมก่อนหน้านี้นี่เราก็ถือว่าได้เปรียบเลยนะ เราคิดว่าถ้าเกิดไม่โดนจังหวะก้านคอนี่
ก็จะเบียดไปเรื่อยๆครับ
เสียดายไหมน้องยังไม่ทันเห็นอาวุธอะไรเลย
เสียดายครับ
ถ้าเกิดไม่โดนจังหวะนั้นน่าจะได้ลุ้นกว่านี้ครับ
ครับ
ด้วยสภาพร่างกายที่เราเคลื่อนไหวต่อเนื่องกว่านะ เราวางแผนไว้ไงบ้างครับ
ก็กำลังจะเดินเบียดครับ ว่าเขาหยุดนานครับ
เราก็
กะว่าคือวางแผนมาจากค่ายคือคิดว่ากะเบียดเลยเนาะ
ครับ
เราเคยชนะมาด้วยไหมครับ
เคยชนะมา
มีโอกาสอยากเจออีกสักครั้งไหมน้องไฟนี้มันไม่ทันเห็นอาวุธอะไรเลย
คาใจครับ ว่ามันพลาดครับ
จังหวะเดียวทำให้เกมนี่จบเลยนะ วันนี้ก็พยายามทำเต็มที่น้องฝากถึงแฟนๆที่ เชียร์เราหน่อยครับวันนี้
ขอโทษทุกคนครับที่ทำให้ผิดหวังครับ ไว้หน้าแก้มือใหม่ครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็ให้หายไวๆครับ
ก็ถือว่า ยัง ไม่ทันได้เห็นอาวุธ อะไรกันเลยนะ
ยังไม่ทันได้ออกเต็มสูบเลยนะ
ครับผม
เนี่ยจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับน้องชาย
ก็ผมดักมาลูกดักอยู่แล้วครับผม
วางแผนมาแล้ว
ครับ
จังหวะไหนที่เราทำได้
ก็ลูกเขาต่อยหมัดเลยครับแล้วก็ขึ้นเลย
จังหวะเผลอเลยนะ
ลูกนี้ตั้งใจเลยไหม
ครับ
ลูกนี้ถ้าเกิดว่าจังหวะนี้ไม่เกิดขึ้นนะเกมยาวๆเราคิดว่าสภาพร่างกายที่หยุดไปนานจะเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผมว่าซ้อมมาดีครับไปครับ
ที่หายไปไหนมาบอกแฟนได้ไหม
พักร่างกายครับ
เห็นว่าไปเป็นช่างสักด้วย
เป็นช่างสักด้วยครับแล้วเวลาว่างโควิดครับหาอะไรทำ
สักคิ้ว
สักคิ้วครับ
อ๋อแบบนี้ก็หลังจากต่อยมวยเสร็จก็สักคิ้วต่อเลย
ครับมีลูกค้ายอง
<laughs> เป็นไงบ้างน้องพอใจผลงานกับฟอร์มวันนี้ไหมที่กลับมาในรอบกี่ปี2 ปีได้ไหม
ก็ ปีกว่าครับ
ปีกว่าไฟสุดท้ายเราชกไว้ใครที่นี่
ต่อยที่นี่ไม่ชกไปต่อย
ไม่เคยชกเลยอ๋อ
ต่อยอยู่ใต้ต่อยกับรักเอราวัณ
ต่อยรักเอราวัณ
ครับ
ก็เป็นไงผลวันนั้น
ตอนนั้นแพ้ครับ
กลับมาไฟนี้โชว์สวยเลย
ครับ
พิกัดน้ำหนักไหนครับน้องที่ว่าน่าจะกลับมาภาคนี้น่าจะเปรี้ยงป้างครับ
มา115 116นะครับ
อืม
114ทำ
อืม
ตึงไว้ครับ
แล้ววางเป้าหมายของเราหลังจากนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็จะ ชกไปเรื่อยๆครับ
อืม
ครับผม รอดูร่างกายครับ
เป็นไง มองอยากแก้มือกับใครไหมในพิกัดเวทเรา
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
อืมได้อาชีพได้ครับวันนี้
อันนี้ได้จากน้ำวิทย์นะครับ 20,000 ครับ
20,000 บาท
แข้งขวา20,000
ประเมินร่างกายเราเป็นไงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกลับมาไฟล์แรก
60ไม่ใช่ ประมาณนั้น
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทขอบคุณน้ามิตรขอบคุณน้าไพโรจน์ขอบคุณค่ายมวยเสือเสือ
อืม
พี่ๆน้องๆทุกคนที่ช่วยกัน ครับผม
สุดท้ายบอก FC แฟนคลับเราหน่อย
ซ้อมผม วันนี้ครับผมมาแจ้งเกิดได้แล้วครับขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยวคุยกับคุณพ่อหน่อยครับคุณพ่อสวัสดีครับนอนเป็นไงวันนี้
โอเคครับ คุณพ่อเป็นไงพอใจผลงานน้องชายไหม
พอใจครับ
เป็นไงลูกชายวันนี้ต่อย
ดีใจครับดีใจ
แล้วมีจุดไหนที่ต้องเสริมกลับไปแก้ไขให้
คือถ้าเขาเชื่อพ่อเขาก็มีความสุขความเจริญครับ
โอ้แล้วพ่อวางแผนอย่างไรให้ลูกชายเลยไฟนี้
ก็ให้ซ้อมเต็มที่วิ่ง
อืม
อย่าดื้อทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อืม อืม
แล้วเขาก็ทำอย่างที่เราพูดไป
แล้วกลับมาภาคนี้พ่อมองลูกชายเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดีใจ
ดีใจที่กลับมาอีกครั้งนะ
พอไม่ต้องร้องไห้นะครับ
โอ้เนี่ยตื่นตันใจเลยอ่ะ
ใจนะอ่ะ
พ่อบอก FC แฟนคลับลูกชายอีกครั้งครับให้ติดตามลูกชายหน่อยครับ
ก็ขอแฟนคลับเพชรจงรัก คิดว่าเพชรจงรัก ทำดีที่สุดแล้วแล้วก็จะตั้งใจทำดีต่อไปครับ
โอเคก็ขอแสดงความยินดีกับเพชรจงรักและคุณพ่อ
โอเคครับขอให้ไปถึงฝันครับพ่อครับนี่ครับน้ำตา
ประมาณนี้ครับบรรยากาศ
เอาบางยาสักคิ้วไหมครับบางยา
ไอพี่ตัดใจสักคิ้วนี่ ติดต่อ